ก็ตอนเช้าครับนะก็ย้ายรถมาโรงงานนะครับผม เวลาเช้าๆนะครับผมทำงานวันนี้ทำงานตอน ทำงานริมถนนเลยครับท่านผู้ชมถนนใหญ่เลยนะครับก็คือเขาปิดเลนนี้ไปเลยนะครับผมก็คือ ไม่ให้รถเลี้ยวมาเลยนะครับทุกคนครับถ้าเลี้ยวมามันอันตรายมากๆตามจริงต้องมีรั้วนะรั้วกั้นนะ แล้วรถสามารถเลี้ยวได้แต่ว่าอันนี้เขาปิดไปเลยครับผม แล้วรถจะไปเลี้ยวไหนวะเนี่ยโห อ๋อไปเลี้ยวนู่นเหรอเลี้ยวแยกด้วยเหรอ แล้วรถจะไปเลี้ยวไหนวะผมก็งงเหมือนกันโอเควันนี้คือได้ JCB ใหม่กิ๊บเลยครับท่านผู้ชม นะไม่ค่อยได้ออกงานเอ้ยเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรวะเอาไปล้างมานะครับผมใหม่กริบเลยนะครับก็ ไม่ค่อยได้ใช้เนาะตั้งแต่ซื้อมานะครับผม เดี๋ยวก็เลอะแป๊บเดียวนะครับผมโอเคไป เดี๋ยวเราลุยกันเลยครับผม รถมันเร่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ย รถเร่งเครื่องให้เองเลยว่ะ โอเค โอ้โห โอ้โห แหม ไอ้นี่ออกเองเลยนะไอ้บุ้งกีเนี่ยออกเองเลยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้โห ออกเองเลยอ่ะบุ้งกีอ่ะ เอาละโอเค ว่ากันไปว่ากันไป ลงไป มันต้องถอดเข้าใหม่โอ้โห ไอ้นี่เลยอ่ะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ล็อกชักล่องยาวมาก ผมไม่ได้เล่นแมปนี้นานโอ้โหไม่ได้เล่นประเทศนี้นานมากครับท่านผู้ชม แม่แล้วดูเวลาเดินเนี่ย โอ้โหดูผมเขี่ยอีกเนี่ยไม่มาครับผมโอ้โห ไป เอาฝั่งไหนก่อนเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมเอาเสียงขึ้นแบบว่าชัดๆเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม อ๋อ audio เนี่ย100นะครับผมเสียงเครื่องนะ เสียงเครื่องแบบชัดๆเลยจะได้แบบว่าฟังเสียงกันชัดๆ บุงกีแรกครับผมใหม่ๆเลยเฮ้ยขุดไม่เข้า ใช่เหรอบุงกีแรกขุดไม่เข้าหรอ เอาดีๆ หยอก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 ถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโหขุดดินริมถนนเลยครับผม วางไปเลยกลางถนนไปเลย เฮ้ยทำไมเสียงมันดังดีจังวะ ฟังเสียงกันชัดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ มา ชัดไปเลยชัดๆไปเลย เฮ้ยทำไมแมปนี้มันเสียงปั๊มมันดังดีจังวะ ทำไมแมปนั้นไม่เห็นดีเลยอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ รถใหม่ๆเลยท่านผู้ชม ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ โอ้โหใหม่มากเลยอ่ะท่านผู้ชมบุ้งกีใหม่ๆกันท่านผู้ชมครับโอ้โห มาคันนี้ชั่วโมงน้อยมากนะครับ ชั่วโมงน้อยมากๆครับผมคันนี้ วางดินล้ำไป <laughs> เดี๋ยวโดนด่านะเนี่ย โดนดราม่าอีกใจเย็นๆ คนดูชอบมุมมองภายในหรือภายนอกอ่ะ ดูภายในด้วย อ๋อเมื่อกี้ทำไมมันอ๋อมันเสียงดังมันบั๊กนี่หว่าเมื่อกี้อ่ะ อ๋อนี่เลิกบั๊กแล้ว <laughs> ก็ว่าเมื่อกี้ทำไมเสียงดังจัง อันนี้เบาแล้ว เฮ้ยแต่ดังมันดีนะ เนาะมันรู้สึกว่ามันใกล้ชิดดี นะครับผม แม่อะไรวะ เฮ้ยแต่ดินเมืองนี้มันดูแบบว่ามันดูดำๆเนาะท่านผู้ชมเนาะมันดูแบบ มันแดดมันไม่ค่อยสวยเหมือนเมืองนั้นอ่ะ มันดูดำๆมืดๆเนาะ ดินมันก็เลยดูมืดไปด้วย เนี่ยเห็นไหมสังเกตได้ว่ามันจะดูมืดๆนะอันนี้แค่9 โมงเองนะ เอ้ย โอ้โหบุ้งกีใหม่ๆเอ้ย บุ้งกีดำๆปึ๊ดๆเลยเนี่ยบุ้งกีดำปึ๊ดๆเลยเนี่ย โหรถเร็วมากเลยอะเนาะท่านผู้ชม เนี่ยพอจับจังหวะการขุดเป็นอะมันก็เร็วนะครับผม พอเราจับจังหวะได้มันก็ขุดเร็วเนาะมันก็สบายเลยเนาะแบบนี้เนาะ ชิลเลยชิลเลยแบบนี้ชิลเลย โอเค เอ้ย ขับเร็วๆเลยนะครับผม อันนี้คือความเร็วสูงสุดนะครับที่ทุกคนเห็นนี่คือความเร็วสูงสุดของขบวน ของรถแล้วนะครับท่านผู้ชม ของรถขุดแล้วนะครับสูงสุดแล้วได้แค่นี้แหละ คือผมโยกทุกอย่างสุดแล้วก็โยกเร็วเลยนะครับ ใช่ไหม ฮึบเอ้ย ไม่ใหม่เลยอ่ะไม่ถอดด้ามเลยเนี่ย เมื่อกี้ยังดำๆอยู่เลย เมื่อกี้ยังดำปึ๊ดอยู่เลย เสียงใครมันมาวี่บ่อวี่บ่อแถวนี้วะเนี่ยเฮ้ย ชั่วโมงน้อยมากครับ JCB คันนี้เดี๋ยวจะเริ่มชั่วโมงเยอะแล้วนะครับผมเมื่อผมเอามาลงงานนี่แหละ ถอยถอย เปลี่ยนฝั่งบ้างเปลี่ยนฝั่งบ้าง โอ้โห มีแข็งเล็กน้อย เนี่ยพอขุดแบบพอแบบว่าตั้งบุ้งกี่ได้แบบว่าตั้งเป็นเหมือนขับเป็นอ่ะมันต้องแบบโอ้โหมาแรกๆคือผมไม่ไหวกับคันนี้เลยนะมันขุดดินค่อนข้างที่จะ ยากนะครับแล้วก็มันดูเหมือนไม่ค่อยแรงแต่ว่าตอนนี้เริ่มเร็วแล้วนะครับเริ่มคล่องแล้วนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวดูกันต่อในวิดีโอหน้าแล้วกันนะว่าตรงนี้เขาจะเป็นอะไรเขาจะทำงานอะไรนะครับผม เดี๋ยว JCB คันนี้ก็เดี๋ยวก็ชั่วโมงเยอะเองแหละเดี๋ยวก็เละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวไปพักเข้ากินข้าวเที่ยงก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหถ้าเที่ยงนี่ถ้าเป็นแบบนั้นนี่คือแบบว่า สวยมากๆเลยนะถ้าตอนเที่ยงคือแดดจ้ามากนะครับแต่ว่าแบบนี้คือยังมืดอยู่เลยนะครับ <laughs> แบบนี้ยังดูมืดๆอยู่เลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราไม่ได้เล่นกลางคืนอยู่แล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวลองเล่นกลางคืนในวิดีโอหน้าดูนะครับผม โอเคครับผมเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับทุกคนครับเอาละก็ ผลงานเรานะครับผมก็วางเลยมาตรงถนนนิดนึงนะครับผมนะก็เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้นะครับผม โดนด่าได้เลยนะล้ำเส้นมาเนี่ย <laughs> แล้วก็เหยียบถนนนะครับถ้าไม่มียางเนี่ยถนนเสียหายเนี่ยโดนด่านะครับผมต้องระวังนะครับเจอกันใหม่กันทุกคนวิดีโอหน้าสวัสดีครับ